พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
Good morning, everyone. How are you today? I'm good. Okay. Attention. Sit down. Clap your hands one time. Clap your hands two times. Clap your hands three times. Okay. I
Name is Namla. I am ten years old. I come from Bamina School. My school is in Sisaket. My director name is Mister Songkan Chambungkan and Mister Julian Davi is my trainer. Today I will talk about my family. My family is a big and lovely family. There are five people in my family. They are my dad, my My brother, my grandpa, and me. My dad's name is Mister Narudon Hongchana. He is a farmer. My mom's name is Missus Tanyaya Pilom. He, she is a farmer. My brother's name is Mister Noy and he is a policeman. My family is a my family is a happy family. I like going to Big C with my mom. It makes me happy. I love my family so much. Thank you.
พวกเราอบจศรีสะเกษแน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา
ท่าน มณิฤทธิเดชนะครับท่านผู้ทรง คุณวุฒิในเรื่องของ การศึกษานะครับ ท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขต พื้นที่มัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรี สิริเกศ ท่านรองนายกนะครับ ท่านปลัด และท่านผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ตลอดจน ท่านผู้มีเกียรติ คณะครูอาจารย์ ทั้งจากสตรีสิริเกศ และจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ทุกท่านนะครับ ก็ขอเรียนว่าวันนี้นะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณ ท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรีสิริเกศ นะครับที่ท่าน ได้ กรุณานะครับให้ความร่วมมือกับ โรงเรียนบ้านเพียนาม นะครับ ซึ่ง ผมเองในฐานะที่ เป็น ผู้ดูแล นะครับโรงเรียนบ้านเพียนามนี้ พร้อมทั้งทีมผู้บริหาร นะครับก็ได้คิดอยู่ตลอดว่า ทำไมโรงเรียนบ้านเพียนาม ยังไม่ไปไหนมาไหน สักทีนะครับแล้วเราไปดูโรงเรียนอื่นๆโดยเฉพาะโรงเรียน ที่อยู่ใกล้เมือง นะฮะ เพราะโรงเรียนที่อยู่ใกล้เมืองนี้ ถ้าผู้ปกครองมีความพร้อมนะ ก็จะนำบุตรหลาน เข้ามาเรียนที่ตัวเมือง แม้กระทั่งบุตรคุณครูลูกคุณครูเองนะก็ไม่ได้เรียนที่ที่ตัวเองสอนอยู่ก็นำเข้าสู่ตัวจังหวัดหรือถ้าอยู่ต่างอำเภอก็นำเข้าสู่โรงเรียน ในอำเภอที่เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง ก็เหมือนกันทุกแห่งนะครับและของเราเองก็มีโรงเรียนบ้านเพียนาม แค่โรงเดียวนะฮะที่อยู่ใกล้เมือง นะ ก็ได้คิดกันว่า มันใช่เหรอ เด็กที่อยู่นี่ ที่เข้ามาเรียนบ้านเพียนามนี่ล้วนแต่เด็ก ขาดโอกาสก็ว่าได้นะเด็ก ที่ อาจจะ พ่อแม่ไม่สมบูรณ์นะครับบางคนก็พ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัดปล่อยให้ลูกหลานปล่อยให้เด็กอยู่กับ คุณยายคุณตา นะ นั้นเด็กในโรงเรียนทั้งหมดนี่ ยังไงก็อยู่ที่ร้อยคนร้อยกว่าคนไม่เคยเกินนี้นะ ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะจะทำยังไง นะแต่ผมเองนี่ ก็ไม่เชื่อนะฮะว่า ทำไม โรงเรียนอื่นเขาทำได้โรงเรียนเราก็อยู่ในตัวจังหวัดแท้ๆใกล้ๆกันแค่นี้เอง ทำไมจะทำไม่ได้ นะ เพราะ ถึงจะขาดโอกาสนะฮะในส่วนที่ขาดโอกาสในส่วนที่อยู่ในหมู่บ้านนี่ โอเคโอเคเราก็ต้องให้ เขาให้ดีที่สุดอยู่แล้วแต่ในส่วนเด็กที่อยู่ในตัวจังหวัด ผมว่าถ้าเราทำโรงเรียนของเราให้มีให้ทำให้ดีให้มีชื่อเสียง วันหนึ่งนะครับผมอยากจะเห็น เด็กในตัวจังหวัด โดยเฉพาะลูกท่านรองมานพันธ์ มาเรียนที่โรงเรียนบ้านเพนาง อาจจะเป็นลูกผมหรือว่าหลานนะผมคงไม่มีลูกแล้วคงหลานนะฮะอาจจะเป็นรุ่นหลานไปเรียนโรงเรียนบ้านเพนาง มันน่าจะมีสักวันหนึ่งทางเราก็ระดมสมองนะครับ โดยเฉพาะอบจ.ศรีสะเกษนะครับมีภารกิจ ที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะไม่ใช่เฉพาะทำเฉพาะเรื่องการศึกษาทำสารพัดอย่างนะฮะที่เป็นการบริการ ที่เป็นงานบริการสาธารณะ ทั้งหมดนะ เราอาจจะไม่เก่งแต่บนความไม่เก่งไม่เข้าใจ เราก็มีบุคลากรที่มีความสามารถก็ค่อนข้างที่จะมากนะก็ระดมสมองกันโดยการให้ทางทีม ศึกษานิเทศเป็นตัวหลัก ไม่พอผมบอกผู้ที่มีความสามารถที่อยู่ในจังหวัดเรา นะ ก็มีอีกเยอะนะและโดยเฉพาะโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในตัวจังหวัดซึ่งผมเชื่อว่า โรงเรียนเหล่านั้นหรือท่านผอ.เหล่านั้น ไม่น่าที่จะ ขัดข้องเพราะในการดำเนินการในเกินทำในการทำเนี่ยเป็นการทำให้ลูกหลานของพวกเรานะ และผมก็เชื่อว่าไม่ว่าจะขอความร่วมมือจากที่ไหน เขาคงไม่ปฏิเสธนะครับก็เลย มีวันนี้เกิดขึ้นมานะครับโดยการประสานงานของ ถ้าจะบอกไปคนที่ประสานงานหลักจริงๆก็คือท่านรัตนชาติ นะครับซึ่งท่านรัตนชาติท่านก็เคยเป็น อดีตผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ นะครับจึงนำมาสู่ การทำบันทึกข้อตกลง นะครับ ในวันนี้เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้อำนวยการ เขตยี่สิบแปดนะฮะที่เป็นต้นสังกัดของโรงเรียนสตรีศรีเกษ ได้กรุณา มาเป็นพยานในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนสตรีสิริเกศ นะครับพร้อมทั้งบุคลากร ครูโรงเรียนสตรีสิริเกศ ทุกท่านนะครับผมเชื่อ ในความ สามารถเชื่อในมาตรฐาน ของโรงเรียนสตรีสิริเกศ ซึ่งเมื่อก่อน จังหวัดศรีสะเกษก็มีสตรีสิริเกศกับเรียกว่าโรงเรียนสตรีโรงเรียนผู้หญิงนะส่วนศรีสะเกษวิทยาลัยก็เป็นโรงเรียนผู้ชายเพราะฉะนั้นมีสองโรงในจังหวัดศรีสะเกษที่คู่กันมาเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดศรีสะเกษมาโดยตลอดทั้งสองโรงนะครับ นั้นเมื่อมีโอกาสได้ รับความ อนุเคราะห์รับความอนุกรุณาจากท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนสตรีพร้อมทั้งบุคลากรนะครับผมเอง ในนาม หัวหน้าองค์กรนะครับก็ขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการและบุคลากรโรงเรียนสตรีศรีสะเกษ ทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านดรวิชิต ไตรสรณกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างสูง
สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบานพวกเราอบจศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
เพื่อพื้นแผ่นดินอันเป็นที่รักของเราทุกคน พวกเราอบจศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมคำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้าง